สวัสดีครับคุณลุง
หวัดดีสองคน
อ้าวโป้งทำไมมาคนเดียวล่ะ
ก็พี่บิวกับต้นน้ำติดสอบ ก็เลยบอกว่าให้มาเที่ยวสวนสัตว์เผื่อด้วย
ไม่เป็นไรเลย เขาติดสอบไม่เป็นไรวันหลังคุณลุงพาใหม่ก็ได้เขาดินเนี่ยอยู่ใกล้แค่นี้เอง
คุณลุงครับพาผมไปดูม้าแคระหน่อยได้ไหมครับ
จะดูม้าม้าแคระไป
นั่นตัวอะไรเหรอครับพี่เจน
หน้าตาเหมือนม้านะ
นั่นเขาเรียกว่าม้าแคระมีรูปร่างหน้าตาเหมือนม้าทุกอย่าง ต่างกันแค่ความสูงเท่านั้นเอง ม้าแคระจะ ส่วนสูงประมาณ 90 เซนติเมตร ส่วนม้าทั่วไปจะ สูงประมาณ 140 เซนติเมตร
แล้วใช้ขี่ได้ไหมครับ
ทำไมจะขี่ไม่ได้ล่ะ เราเอาไว้เลี้ยงไว้ขี่ได้แล้วม้าแคระเนี่ยอายุก็ยืนด้วย อายุถึง 25-35 ปีเนี่ย
ม้าที่เจนเห็นเวลาเขาแข่งกีฬาขี่ม้าเป็นม้าชนิดไหนกันคะคุณลุง
ม้าเนี่ยมันมีมากมายหลายสายพันธุ์นะมันเป็นทั้งม้าใช้งานแล้วก็ม้าขี่ม้างานเนี่ยจะมีรูปร่างใหญ่แข็งแรงลำตัวหนาเหมือนวัวนิสัยสงบเงียบส่วนม้าขี่รูปร่างจะเพรียวกระดูกสมส่วนนิสัยคล่องแคล่วแล้วก็ว่องไวด้วย
ผมก็อยากขี่ม้าแต่กลัวโดนม้าเตะเอานะครับ
ธรรมชาติของม้านะแม้จะมีนิสัยตื่นตกใจง่ายแต่ก็ไม่ดุจะมีนิสัยที่ไม่ดีบ้างดื้อบ้างซึ่งเราสามารถสังเกตอารมณ์และลักษณะท่าทางดูที่ตาม้าถ้าตากลมโตแจ่มใสจะเป็นม้านิสัยดีสอนง่ายม้าที่สะบัดหูไปมาบ่อยๆจะตื่นกลัวง่ายที่สำคัญถ้าเราจะขี่ม้าเราต้องสร้างความคุ้นเคยแล้วก็แสดงออกด้วยท่าทีที่เป็นมิตรกับม้า
เจนชอบดูเวลาม้าวิ่ง มันดูสวยงามและมีเสน่ห์ โดยเฉพาะเวลาม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง
เวลาม้าหลับมันนั่งหรือนอนครับ
คำถามดี เวลาม้าหลับอะไรมันยืนมันไม่ได้นั่งมันไม่ได้นอนล่ะลูก มันยืนหลับ
แล้วรู้ไหมส่วนไหนของม้าสำคัญที่สุด
ตาครับ
ไม่ใช่ ขาต่างหาก ถ้าม้าไม่มีขาก็วิ่งไม่ได้นะสิ
แล้วใครรู้บ้างว่าม้าเนี่ยมันมีกี่นิ้ว
2 นิ้วครับม้าเป็นสัตว์กีบเหมือนวัวควาย
นิ้วเดียวหรือกีบเดียวต่างหาก สมัยก่อนม้าเคยมี3 นิ้ว แต่สมัยนี้มันได้ปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่หากิน นิ้วกลางใหญ่ขึ้น จำนวนนิ้วลดลงจะเหลือเพียง1 นิ้วไง
โอ้เก่งมากโป้ง แล้วทำไม ม้าเนี่ยมันต้องมีเกือกม้าด้วยนะ
เพื่อป้องกันอันตรายจากการเดินบนพื้นแข็งๆ เพื่อทำให้ม้าไม่ลื่น แล้วก็เหมือนใส่รองเท้าให้ม้าไงคะ
โอ้โห พี่เจนนี่มีความรู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ยังมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับม้าอีกเยอะแยะเลยนะ อย่างโพนี่คือม้าชนิดใด ทำไมถึงเรียกม้าสีตลก
เออ
สวะคือส่วนใดของม้า
เออ
ม้าลายตัวดำลายขาว หรือว่าตัวขาวลายดำกันแน่ ถ้าภูเขาอยากรู้ก็ต้อง
โอ้
อ่านหนังสือสารานุกรมไทยเล่มนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วแหละ
ร่วมสร้างนักสำรวจโดยบริษัท Dig It Up
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ